คุณลองไปดูพฤติการของเขาก่อนหน้านี้ก็แล้วกันหนูไม่ได้มุ่งไปที่เขาแล้วกัน แล้วเขาเวลาเขาด่าใครเขาก็ด่าฉ่ำเหมือนกันนะถ้าใครเห็นต่างจากเขาเนี่ยฉ่ำเลยเหมือนกันด่าฉ่ำมากพอๆกันนั่นแหละกระเทยอะกระเทยก็คือกระเทย อยากถามเขาเหมือนกันว่าอ๋อที่มึงเอาโพสต์กูไปแขวนเนี่ยมึงก็ได้ engage จากกูเหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าคนอื่นก็ด่าวุ้นเส้นเยอะแยะมากมายเหมือนกันคนก็ด่าแต่มึงเลือกจะแขวนแต่กูแขวนกูตั้งแต่เป็นพระ
กลายเป็นประเด็นที่ร้อนระอุโซเชียลขึ้นมาทันทีสำหรับแพรรี่ไพรวัลย์อินฟูและอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังและอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์อาจารย์มอโตเกียวที่มีการตอบโต้ซัดกันไปมาบน Facebook โดยจุดเริ่มต้นประเด็นนี้เกิดขึ้นหลังจากที่แพรรี่ไพรวัลย์ได้มีการโพสต์โชว์รายได้กว่า 17,100 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 500,000 บาทในเดือนที่ผ่านมาพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าขอบคุณเจ๊มาลีกับลุงวุ้นเส้นนะคะเดือนนี้ด่า2คนนี้ฉ่ำมากแน่นอนว่าท่ามกลางความยินดีก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเช่นเดียวกันโดยอาจารย์ประวินได้มีการแคปโพสต์ดังกล่าวของแพรรี่ไปโพสต์พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าเห็นโพสต์นี้แล้วก็ต้องส่ายหัวในขณะที่สงครามผลิตผู้เสียชีวิตจำนวนมากอินฟูหลายคนอวดรายได้จากการโหมไฟชาตินิยมและความเกลียดชังน่าจะคิดถึงหัวอกครอบครัวที่ต้องสูญเสียบ้างนอกจากนี้ก็ยังมีการโพสต์ต่อว่าดิฉันคิดว่าอินฟูต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมดิฉันไม่ได้เรียกร้องให้พวกเขาเป็นนางงามสันติภาพแต่อินฟูที่มีผู้ติดตามจำนวนมากสามารถหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาที่ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังหรือดูถูกเหยียดหยามชาติอื่นๆอินฟูควรส่งเสริมให้ผู้ติดตามมีความเข้าใจที่รอบด้านและเปิดกว้างต่อวัฒนธรรมที่แตกต่างและควรเป็นตัวอย่างในการใช้เหตุผลมากกว่าความสะใจแต่นี่กลับกลายเป็นว่าคนตายมากขึ้นสามารถปั่นกระแสให้สูงต่อไปได้พร้อมๆกับตัวเลขในบัญชีแน่นอนครับว่าประเด็นนี้เริ่มกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยแพรรี่เองก็ได้มีการแคปโพสต์ของอาจารย์ปวินมาโพสต์เช่นเดียวกันพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่าหล่อนนี่คือไม่ด่าใครเลยใช่ไหมครับปวินหล่อนก็ด่าเกือบทุกคนที่มีความเห็นตรงข้ามกับหล่อนเหมือนกันนั่นแหละค่ะแล้วก็ไม่ค่อยจะต่างกับดิฉันตรงที่ไม่เปิดให้ใครเข้าไปแสดงความคิดเห็นใน Facebook ของหล่อนเหมือนกันแล้วก็บอกว่าเอาจริงๆแคปชั่นเนี่ยดิฉันโพสต์เอาฮานะคะเพราะว่าปกติฉันก็ลงคอนเทนต์ทั่วไปทั้งให้ความรู้ทั้งสนุกสนานตลกโปกฮาแล้วก็มีรายได้จาก Facebook ส่วนหนึ่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเดือนนี้ดิฉันด่าวุ้นเส้นกับมาลีเยอะหน่อยแล้วก็ต้องด่ามันจริงๆแหละค่ะเพราะมันคืออาชญากรสงครามมันคือเจ้าพ่อกับเจ้าแม่ fake news ที่ปล่อยข่าวทั้งโกหกคนเขมรโกหกคนทั้งโลกทั้งใส่ความประเทศซึ่งดิฉันเกิดและอาศัยอยู่ตอนนี้และก็มีการโพสต์ต่อก็บอกว่าคือก่อนจะมาเรียกร้องความสุภาพจากใคร เรียกร้องจากตัวหล่อนก่อนเลยค่ะหรือหล่อนจะปฏิเสธว่าหล่อนไม่ใช่อินฟูในหลายๆโพสต์ที่ดิฉันพูดถึงกรณีการปะทะกันดิฉันพยายามจะพูดถึงประเด็นของการสั่งการจากผู้นำประเทศประเด็นการรุกรานและความจำเป็นในการต้องปกป้องอธิปไตยของประเทศคนเขมรหลายคนเขายังออกมาพูดเพื่อประเทศของเขาดิฉันต้องพูดเพื่อประเทศของดิฉันค่ะแค่นั้นเลยและก็บอกต่อว่าถ้าหล่อนจะมองว่าดิฉันเป็นชาตินิยมดิฉันก็จะไม่ประดิษฐ์ประดอยคำพูดสวยหรูอะไรในการปฏิเสธหรอกนะคะดิฉันขอยอมรับอย่างเต็มหัวใจใช่ค่ะเพราะดิฉันเป็นคนซึ่งมีประเทศให้อยู่อาศัยและโคตรเหง้าบรรพบุรุษดิฉันก็อยู่ตรงนี้และก็บอกต่อว่ามีหลายโพสต์ที่ดิฉันช่วยนำเสนอแง่มุมของความเห็นใจเช่นการอย่าทำร้ายคนงานเขมรที่เข้ามาทำงานในประเทศของเราแต่หล่อนก็ไม่เลือกเอาไปแขวนเพราะหล่อนก็รู้ดีว่าการเลือกประเด็นแบบไหนไปแขวนจะทำให้คนสนใจเข้าไปคอมเมนต์และเข้าไปด่าหล่อนก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่นๆหรอกค่ะพร้อมกับบอกว่าขี้เกียจพูดกับหล่อนละแต่ดิฉันชอบคอมเมนต์นี้ขออนุญาตแปะไว้ให้หล่อนอ่านก็แล้วกันแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการแปะคอมเมนต์ต่างๆครับบางคนบอกว่าเวลาที่อาจารย์ด่าคนอื่นก็ด่าฉ่ำเหมือนกันนะแพรรี่เขาไม่ได้บูลลี่ประชาชนชาวเขมรสักหน่อยเขาด่าฮุนเซนกับมาลีวงเล็บตัวบุคคลแล้วก็บอกว่าใครก็ด่าทั้งนั้นล่ะเขาเกลียดเขาก็ด่าแล้วก็บอกว่าการด่าวุ้นเส้นไม่ได้เท่ากับบูลลี่เกลียดคนเขมรนี่แล้วคอมเมนต์นี้บอกว่าต่อให้เป็นทรัมป์ปูตินเนทันยาฮูคนไทยด่าหมดนั่นแหละถ้าได้เกลียดว่าไหมล่ะแล้วบางคนบอกว่าคงไม่ต้องอธิบายมั้งว่าทำไมถึงต้องเกลียดและนอกจากนี้ก็บอกว่าอาจารย์โลกสวยดีคนเขมรโดนวุ้นเส้นฝังสมองให้เกลียดคนไทยตั้งแต่สมัยไหนแล้วมันก็ต้องมีกระตุกสติกันบ้างล่ะบางคอมเมนต์บอกว่าหรือจะต้องเอาแบบอาจารย์แล้วก็บอกว่าไทยต้องเป็นสุภาพบุรุษไม่ตอบโต้ถึงแม้เขาจะทำผิดหลักมนุษยชนยิงพลเรือนประเทศอื่นอย่าไปด่าบูลลี่ประเทศอื่นถึงแม้เขาจะหาเรื่องยิงมั่วให้ฝั่งเขาเล่นปั่นข่าว fake news ไปเรื่อยไม่ด่าไม่บูลลี่ด่าบูลลี่แต่คนไทยด้วยกันเองก็พอถึงจะประเสริฐหลังจากนั้นแพรรี่เองก็ได้มีการแชร์โพสต์ในอดีตของอาจารย์ปวินที่เคยโพสต์เอาไว้ครับบอกว่าถ้าอนาคตใหม่ได้70ที่นั่งดิฉันจะขอแก้ผ้าวิ่งตรงแยกชิบูย่า10รอบค่ะพร้อมกับแคปชั่นบอกว่ามองเห็นทุกอย่างยกเว้นความอคติชิงชังในใจตัวเองตามด้วยโพสต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นดิฉันหล่อนด่าหล่อนสาบยันโคตรแต่ถ้าเป็นผู้ชายหล่อๆแม้จะมีความเห็นทางการเมืองที่แตกต่างจากหล่อนหล่อนก็จะหาเหตุผล108,009ในการให้อภัยและเข้าข้างด้านอาจารย์ประวินเองก็ได้มีการออกมาโพสต์อีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมบอกว่าดิฉันเคยคิดว่าการศึกษาในสถาบันหลักของประเทศไทยประสบความล้มเหลวโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันกองทัพที่ล้มเหลวทั้งในแง่ของทุนการศึกษาคือล้มเหลวในความเข้าใจถึงบทบาทที่แท้จริงของกองทัพที่ต้องมี mindset ของความเป็นองค์กรและความไม่เหมาะสมและล้มเหลวในแง่ของการที่เป็นสถาบันที่ต้องส่งเสริมประชาธิปไตยเราจะเห็นว่าแม้สำเร็จการศึกษามาแล้วไม่ได้ช่วยให้นายพลยุติการทำรัฐประหารและก็บอกต่อว่าแต่พอมาเจอดราม่าในวันนี้ดิฉันคิดต่อไปว่าการศึกษาในสถาบันสงฆ์ก็ล้มเหลวแม้คนจบปริญญา9ก็ยังไม่สามารถเข้าใจหลักธรรมอย่างแท้จริง คือไม่ใช่แค่ท่องคัมภีร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในพระไตรปิฎกพระธรรมวินัย และปรัชญาคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีแก่นสารสำคัญคือในความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ในความสงสารในทุกชีวิต และในการไม่เบียดเบียนผู้ที่บรรลุปริญญาเก้าย่อมต้องมีความรู้ความเข้าใจหลักธรรมเหล่านี้อย่างแตกฉาน ดังนั้นเมื่อบุคคลอย่างไพวัลย์ที่เคยผ่านการศึกษาระดับสูงสุดนี้ออกมาจากร่มกาสาวพัสแล้ว กลับมีทัศนคติส่งเสริมสงคราม เห็นการเสียชีวิตของเพื่อนมนุษย์เป็นรายได้ จึงเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับรากฐานของคำสอนอย่างสิ้นเชิง ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าการศึกษาสงฆ์ที่มุ่งเน้นความรู้ในระดับสูงเช่นนี้ มีจุดหมายเพื่ออะไร หากไม่สามารถหล่อหลอมจิตสำนึกให้ยึดมั่นในหลักแห่งขันติและสันติภาพได้นอกจากนี้ครับก็ยังมีการโพสต์ต่อว่าความย้อนแย้งนี้ไม่ได้หมายความว่าระบบการศึกษาสงฆ์ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง แต่ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวในระดับบุคคล ที่แม้จะมีความรู้ทฤษฎีแต่กลับไม่สามารถนำมาใช้ในการขัดเกลาจิตใจให้หลุดพ้นจากอวิชชาและโทสะได้ การกระทำดังกล่าวจึงเป็นเพียงการแสดงให้เห็นว่าความรู้ทางธรรมมิได้เท่ากับความเป็นธรรม ความสามารถในการอธิบายหลักธรรมขั้นสูงอาจอยู่คนละส่วนกับการปฏิบัติจริงในชีวิต อันเป็นแก่นที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา และมีการโพสต์อีกหนึ่งโพสต์ของอาจารย์ประวินครับบอกว่าเมื่อวานดิฉันเขียนเรื่องปัญหาทางการศึกษาของสถาบันสงฆ์ไปแล้ว โดยยกไพรวัลย์เป็นกรณีตัวอย่าง และก็บอกว่าวันนี้อยากจะชวนคุยต่อในอีก 2-3 เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของพระสงฆ์ค่ะ แล้วก็บอกว่า 1 คือเรื่องของความสุดโต่งและความรุนแรงในพุทธศาสนา คือแม้พุทธศาสนาจะสอนเรื่องเมตตาและอหิงสาแต่ประวัติศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าในเวลาเดียวกันพุทธศาสนาก็ได้ถูกตีความและนำไปใช้ในทางที่ตรงกันข้าม อาทิในช่วงสงครามเย็น พระกิติวุฒโธเคยพูดว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป ให้ความชอบธรรมทางศีลธรรมแก่การใช้ความรุนแรง โดยอ้างว่าการปกป้องชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ จากการคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ถือเป็นกุศล และการสังหารผู้ที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามเหล่านี้จึงไม่ถือเป็นบาปอย่างที่ควรจะเป็นมาถึงปี 2025 อดีตเปรียญเก้าอย่างไพรวัลย์ก็ผลิตซ้ำวาทกรรมฆ่าศัตรูไม่บาปจากการโพสต์เรียกร้องให้คนไทยใช้เครื่องบินโจมตีกัมพูชา หรือยินดีที่ทหารกัมพูชาถูกสังหาร และไปนอนคุยกับรากมะม่วง แม้วันนี้ไพรวัลย์จะเป็นฆราวาสแต่ก็ยังสามารถให้ตัวอย่างความล้มเหลวของการศึกษาในสถาบันสงฆ์แล้วตัวไพรวัลย์เองก็ยังออกรายการต่างๆ วิจารณ์พระรูปอื่นๆ ในฐานะที่ตัวเองเป็นอดีตพระอยู่ เรื่องนี้เราต้องมาตั้งคำถามว่าความสุดโต่งในลักษณะนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมคนที่เคยบทเรียนเรื่องความเมตตากลับเลี้ยวขวา ทำไมพวกเขากลายเป็นคนที่นับถือนิกายฟันดาเมทัลลิสต์หรือพวกหัวรุนแรงที่กระหายสงคราม และก็บอกว่าข้อ2นะครับคือเรื่องความจำเป็นของพระสงฆ์ในการศึกษาวิชาทางโลกด้วย กล่าวคือการศึกษาของสงฆ์ที่เน้นเฉพาะทางธรรมอย่างเข้มข้น ซึ่งก็ไม่ได้การันตีว่าความสำเร็จในการปฏิบัติอย่างเช่นนี้ ในกรณีไพวัลย์และขาดการเชื่อมโยงกับโลกวิสัย หรือองค์ความรู้ทางโลกที่จำเป็น เช่นประวัติศาสตร์การเมืองและวัฒนธรรม ทำให้เกิดปัญหาในการทำความเข้าใจความขัดแย้งระหว่างประเทศ ตัวอย่างเช่นในกรณีไทยกัมพูชา การทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ร่วมกันของสองชาติอย่างมีวิจารณญาณ โดยไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของแนวคิดชาตินิยมแบบสุดโต่งจะช่วยลดความตึงเครียดได้ การศึกษาด้านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่รอบด้าน จะช่วยให้เราเห็นว่าความขัดแย้งไม่ได้มีเพียงแค่ขาวกับดำ แต่มีหลายมิติและความซับซ้อน ดังนั้น การบทเรียนที่เน้นแต่ตัวอักษรและตำราทางธรรม จึงไม่เพียงพอในการสร้างนักปราชญ์ที่สามารถนำพาสังคมให้รอดพ้นจากความขัดแย้งที่ซับซ้อนในยุคปัจจุบันได้ ข้อ 3 บอกว่าคือการใช้ความขัดแย้งในเชิงพาณิชย์ กรณีไพวันชี้ว่าสงครามและความขัดแย้งไม่ได้สร้างความสูญเสียเสมอไป แต่ยังสามารถสร้างรายได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคดิจิทัลที่อินฟลูเอนเซอร์มีจำนวนมากใช้สถานการณ์ตึงเครียดเหล่านี้เพื่อที่จะสร้างเนื้อหาที่เรียกยอดวิว ยอดไลค์และสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย การกระทำในลักษณะนี้สะท้อนให้เห็นถึงการขาดความเห็นอกเห็นใจ การที่อินฟลูสามารถอวดรายได้หรือทำเนื้อหาเชิงพาณิชย์จากความขัดแย้งได้อย่างหน้าตาเฉย แสดงให้เห็นถึงการขาดความเข้าใจถึงความสูญเสียและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจริงกับคนที่อยู่ในพื้นที่ นอกจากนี้อาจารย์ประวินเองก็ยังบอกว่าความเสื่อมถอยของจริยธรรมสื่อในยุคที่ทุกคนสามารถเป็นผู้ผลิตสื่อได้ เส้นแบ่งระหว่างการรายงานข่าวเพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้กับการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวจึงเลือนลางลงอย่างสิ้นเชิง และก็บอกว่าการสร้างความขัดแย้งเพื่อผลประโยชน์ การสร้างเนื้อหาที่ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังอาจถูกมองว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการดึงดูดความสนใจของผู้คนทำให้สงครามกลายเป็นสินค้าที่ขายได้และความขัดแย้งในสังคมก็ถูกทำให้ยืดเยื้อออกไปเพื่อผลประโยชน์ทางการค้ามากกว่าการมุ่งหาทางออกร่วมกัน แต่เราไม่ควรต้องมาแปลกใจฆราวาสที่ใช้สงครามเป็นรายได้ก็ไม่ต่างจากพระสงฆ์ที่ใช้ศาสนาในเชิงพาณิชย์ค่ะนอกจากนี้ครับแพรรี่ไพรวัลย์เองก็ได้มีการโพสต์อีกนะครับบอกว่าสถาบันเดียวที่ไม่ล้มเหลวและดีเลิศประเสริฐศรีที่สุดบนโลกใบนี้ก็คือสถาบันที่คนอย่างเจ๊ปวินจบมาค่ะสถาบันที่คงจะได้สอนเรื่องสิทธิมนุษยชนการเคารพความแตกต่างเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กับเจ๊ปวินเป็นอย่างดีแล้วคนอย่างเจ๊ปวินที่ถือตัวเป็นอาจารย์ของคนอื่นจึงเลือกที่จะโพสต์ภาพลักษณ์ของคนอื่นลงในทวิตเตอร์แล้วปล่อยให้ฝูงชนเข้าไปคอมเมนต์เหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาต่างๆนานาเรื่องนี้ดิฉันไม่ได้พูดคนเดียวนะคะมีนักวิชาการหลายคนพูดและตั้งคำถามไปถึงมหาวิทยาลัยที่เจ๊ปวินสอนอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะและตามด้วยอีกโพสต์หนึ่งบอกว่ากล้าพูดว่าแฟลิซ่าหน้าตาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแต่ตัวเองไปเอาผู้ชายที่ไหนมาไม่รู้มาอุปโลกว่าเป็นผัวและตามด้วยอีกหนึ่งโพสต์ครับบอกว่ามีคนบอกว่าดิฉันออกทะเลบ้างชกใต้เข็มขัดบ้างคือจริงๆกูยังอยู่ปากอ่าวค่ะกูไม่ได้ไปไหนเลยกูแค่พยายามตั้งคำถามกลับไปหาคนที่ชอบเอาเรื่องการบูลลี่เรื่องการหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มาแปะหน้าคนอื่นเพื่อทำให้ตัวเองดูเหนือชั้นในทางวิชาการและมีเหตุผลคือก่อนที่มึงจะพยายามอยากให้คนนั้นคนนี้เป็นแบบไหนอ่ะก่อนที่มึงจะมาตั้งมาตรฐานเรื่องการเป็นอินฟูเรื่องการยอมรับความแตกต่างหลากหลายบลาบลา มันต้องเริ่มต้นที่ตัวมึงก่อนเลยค่ะประเด็นกูมีแค่นี้และก็บอกว่าความเปิดกว้างที่บล็อกแม้แต่กระทั่งคนที่แชร์ status ของตัวเองไปโต้แย้งบล็อกแม้แต่กระทั่งคนที่แท็กเฟซของตัวเองให้มาอ่านความเห็นของคนอื่นมันคือความเปิดกว้างแบบไหนยังไงคะส่วนเรื่องหลักการความเห็นจุดยืนเรื่องของการสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยกูเคยพูดไปแล้วค่ะเดี๋ยวกูจะเขียนอธิบายอีกรอบก็ได้ยังไม่จบครับคุณผู้ชมแพรรี่เองก็ได้มีการแคปโพสต์ของอาจารย์ปวินที่เคยโพสต์เอาไว้บอกว่าเซเลบกินลูกชิ้นทอดแฟนคลับก็แห่กินตามเซเลบกินโรตีสายไหมแฟนคลับก็แห่กินตามวันไหนเซเลบกินขี้แฟนคลับคงตามไปหาขี้แดกแฮชแท็กสังคมหยุดพัฒนาโดยมาพร้อมกับแคปชั่นที่อาจารย์ประวินเนี่ยเคยโพสต์เอาไว้นะครับคุณผู้ชมแพรรี่เอามาโพสต์อีกรอบนึงบอกว่าดิฉันคิดว่าอินฟูต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมดิฉันไม่ได้เรียกร้องให้พวกเขาเป็นนางงามสันติภาพแต่อินฟูที่มีผู้ติดตามจำนวนมากสามารถหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาที่ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังหรือดูถูกเหยียดหยามชาติอื่นๆอินฟูควรจะส่งเสริมให้ผู้ติดตามมีความเข้าใจที่รอบด้านและเปิดกว้างต่อวัฒนธรรมที่แตกต่างและควรเป็นตัวอย่างในการใช้เหตุผลมากกว่าความสะใจทิ้งท้ายข้อความนี้บอกว่า CR ปวินและก็มีการตอบบอกว่าค่ะแต่มึงอิจฉาแม้กระทั่งคนยืนกินลูกชิ้นและดูถูกสติปัญญาคนอื่นเพียงแค่เขามีไอดอลเป็นที่ชื่นชอบของตัวเองและตามด้วยคอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับบอกว่าสังคมหยุดพัฒนาคือสังคมที่ดูถูกคนอื่นว่าเขาจะต้องแดกขี้เพียงเพราะเขาชื่นชมเซเลบบางคนพร้อมกับปิดท้ายโพสต์นะครับบอกว่าโพสต์สุดท้ายก่อนนอนแล้วนะคะในฐานะของกระเทยชาตินิยมคนหนึ่งใช่ค่ะดิฉันสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยของชาติดิฉันให้กำลังใจนายทหารทุกคนที่เสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องประเทศดิฉันด่าอีวุนเซนดิฉันด่าอีมาลีเพราะดิฉันมองว่าสองคนนี้เป็นสารตั้งต้นของความรุนแรงโดยเฉพาะอีวุนเซนซึ่งมักปลูกฝังความเกลียดชังให้คนในชาติของมันทั้งมีอำนาจในการสั่งให้คนไปรบและตายแทนมันได้จริงๆในการปะทะกันที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดและในการเชื่ออย่างสุจริตใจของตัวดิฉันเองว่ากองทัพของเราได้พยายามอย่างเหลือเกินแล้วที่จะใช้สันติวิธีในการอยู่ร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้านพยายามจะหาทางออกอันจะนำไปสู่การเจรจาและการหลีกเลี่ยงสงครามแต่กับภาพความบาดเจ็บสูญเสียของนายทหารชั้นผู้น้อยการยั่วยุที่ไม่จบสิ้นของประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านการเริ่มต้นด้วยการสั่งปิดชายแดนและการสั่งปิดปราสาทดิฉันถือว่าเรายืนอยู่บนหลักของการใช้สันติวิธีอย่างเต็มที่แล้วค่ะและดิฉันก็เห็นด้วยมาโดยตลอดแต่เมื่อมันมีเหตุการณ์เปิดฉากยิงมีการเพิ่มกำลังทหารของประเทศเพื่อนบ้านมีการใช้ความรุนแรงซึ่งเราไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นและทางกองทัพก็ตัดสินใจดีแล้วว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายซึ่งเราจำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติตั้งแต่ตอนนั้นดิฉันคิดว่าไม่เพียงแค่ดิฉันคนเดียวเท่านั้นแต่รวมถึงคนไทยหลายคนหรืออาจจะหลายสิบล้านคนคงมีความคิดไม่ต่างกันในทางที่จะส่งกำลังใจและสนับสนุนภารกิจของกองทัพเพื่อการปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนหรือแม้แต่ความปลอดภัยของประชาชนแนวชายแดนอย่างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้และก็บอกว่าต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าดิฉันไม่ได้มีส่วนในการวางแผนเรื่องการรบไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะทิ้งระเบิดตรงไหน ดังนั้นการจะมาพูดว่าดิฉันโหมสงคราม จึงฟังดูเป็นเรื่องเพ้อเจ้อสิ้นดีค่ะ และก็มีการพิมพ์ตอบบอกว่าใช่ค่ะดิฉันเห็นด้วยกับการปกป้องประเทศชาติ จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้ ย้ำว่าเห็นด้วยกับการปกป้องนะคะ เพราะดิฉันมองว่าเราไม่ใช่คนเริ่ม และเราไม่ได้รุกรานค่ะ ตลอดเวลาในช่วงที่เกิดการปะทะ ดิฉันพยายามกลั่นกรองข้อมูลและนำเสนอข้อเท็จจริง ซึ่งดิฉันเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการรับรู้ความเป็นไปของสถานการณ์ พยายามทำหน้าที่เท่าที่ทำได้ ในการทั้งส่งสารในการทั้งแก้ต่าง เพื่อที่จะชี้แจงและตอบโต้ข้อมูล fake news ซึ่งฝั่งตรงข้ามพยายามสร้างขึ้นมามากมายไปหมด ดิฉันมีโทสะแน่นอนค่ะ ดิฉันไม่ปฏิเสธเลยอย่างที่ปวินพูดถึง โดยเฉพาะก็โทสะที่มีต่อผู้นำประเทศ และผู้นำทางการทหารของกัมพูชา แต่ตัวปวินเองก็ควรจะต้องยอมรับทั้งความเกลียดชัง และความมีอคติภายในจิตใจของตัวเองด้วย คือมึงตั้งคำถามกับกูก็ควรที่จะส่องกระจก ตั้งคำถามกับตัวมึงเอง และก็บอกว่าความเป็นศาสตราจารย์ที่มีในตัวของปวิน ในหลายครั้งก็ไม่ได้ช่วยยับยั้งความอคติส่วนตัวที่ปวินมีต่อผู้อื่น นิสัยสันดานที่ชอบแขวะกัด โพสต์แขวนด่าทอ ก็เป็นนิสัยที่ปวินมี และเห็นได้ทั่วไปไม่ต่างจากคนอื่นๆ ที่ปวินมักตั้งคำถามอย่างเป็นวิชาการ และก็บอกต่อว่าไม่ผิดจากเคสรถตู้ที่มีเสียงชี้หน้าด่าผู้อื่นว่ากระเทย ควรจะต้องมีเสียงตอบกลับไปว่ามึงสิกระเทยเช่นกัน ขอบคุณที่พยายามพูดถึงความเป็นเปรียญเก้าที่มีอยู่ในตัวของดิฉัน แต่ดิฉันอยากจะแจ้งให้ทราบว่าดิฉันตระหนักถึงคุณวุฒิรวมถึงคุณธรรมภายในจิตใจ ที่ดิฉันมีอยู่ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องรอให้คนแบบปวินมาเตือนสติให้ และก็บอกต่อว่าแน่นอนข่าวว่าศาสนาธรรมสอนให้ดิฉันเนี่ยมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความปรารถนาดี และสงสารในการใช้ชีวิตของมนุษย์ทุกคน ด้วยเหตุอันเป็นเช่นนี้ ดิฉันถึงกล้าที่จะออกมาเตือนอินฟูหลายๆคน ที่พยายามจะไล่ล่าทำร้ายแรงงานกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย ทั้งไลฟ์สดใน TikTok ทั้งเขียนข้อความลงบน Facebook ถ้าดิฉันเป็นคนที่ไม่เข้าใจและไร้มนุษยธรรม อย่างแยกแยะไม่ได้แบบที่ปวินพูดถึงจริง ดิฉันคงไม่นำอาหารหรือว่าน้ำดื่ม ไปแจกให้กับคนงานชาวกัมพูชาที่สร้างบ้านให้กับดิฉันอยู่ทุกวันนี้แน่นอนค่ะ แต่สงครามเป็นเรื่องของสงคราม และใครก็ตามที่ในมือมีอาวุธ ทั้งมุ่งจะบีบทาทำร้ายคนอื่น เขาก็สมควรที่จะต้องได้รับการปกป้องและตอบโต้ค่ะ ทั้งนี้เพื่อมิให้สิ่งที่เขาทำเป็นภัยคุกคามต่อผู้อื่น ซึ่งล้วนเป็นชาวบ้านมือเปล่า ซึ่งปรารถนาความสงบสุขและสันติภาพ ทหารคือเจ้าหน้าที่ในความรู้สึกของดิฉัน และการจัดการกับภัยคุกคามก็เป็นหน้าที่โดยตรงของเขา ดิฉันตระหนักและเห็นแก่ชีวิตรวมถึงความสงบสุขของคนมือเปล่าค่ะ ดิฉันจึงสนับสนุนการทำหน้าที่ของทหารในการจัดการคนที่มีอาวุธที่อยู่ในมือ ถ้าดิฉันเห็นด้วยกับการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและป่าเถื่อนจริง ถ้าดิฉันไม่เคารพต่อชีวิตของผู้คน ดิฉันคงไม่นำเสนอภาพของการที่ทหารไทยห่อร่างที่ไร้วิญญาณของทหารกัมพูชา และนำไปส่งคืนถึงชายแดนระหว่างประเทศ คงไม่พยายามพูดถึงจำนวนของนายทหารที่เสียชีวิต และตั้งคำถามถึงอีวุนเซนและอีมาลี พื่อให้พูดความจริงและเคารพต่อการอุทิศตนเพื่อชาติของทหารเหล่านั้นและก็มีการเขียนต่อก็บอกว่าเมื่อมีการทำข้อยุติหยุดยิงดิฉันก็ไม่ต่างจากคนที่มีความรู้สึกดีใจที่ความรุนแรงได้ยุติลงดิฉันจึงเรียกร้องให้ผู้นำของประเทศกัมพูชาเคารพข้อตกลงและทำตามสิ่งที่ตนเองนั้นได้ให้สัญญาเอาไว้ดิฉันไม่เคยโพสต์เรียกร้องให้ทหารก่อสงครามนะคะอันนี้ขอยืนยันอีกครั้งและก็บอกต่อว่าความจริงคือสงครามเกิดก่อนที่กูจะแสดงความคิดเห็นค่ะพอกูส่งกำลังใจให้ทหารในการทำหน้าที่ซึ่งเขามีภารกิจชัดเจนของเขาอยู่แล้วพอกูให้กำลังใจในการเสียสละของทหารกลายเป็นว่ากูเป็นคนโหมสงครามสร้างความเกลียดชังหากินกับชาตินิยมมึงก็พูดเหมือนว่ากูเนี่ยไปเป็นแม่ทัพภาคที่2ซึ่งสามารถสั่งให้ใครไปออกรบหรือไม่รบก็ได้พูดเหมือนว่ากูมีอำนาจสั่งให้เครื่องบินรบขึ้นบินไปรอบปราสาทตาเมือนธมและก็มีการโพสต์ชี้แจงบอกว่าในโพสต์ที่พูดถึงรายได้ดิฉันพยายามไม่แตะประเด็นอื่นเลยเพราะดิฉันต้องการประชดอีวุนเส้นกับอีมาลีเพียงเท่านั้นว่าการที่ดิฉันเสียเวลามานั่งด่าพวกมัน2คนไม่ได้ทำให้ดิฉันสูญเสียรายได้ซึ่งปกติดิฉันขายของประจำอยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละเป็นเพราะว่าจุดยืนในเรื่องของดิฉันแตกต่างจากนักวิชาการบางคนจึงกลายเป็นว่าการโพสต์รายได้ของดิฉันถูกโยงไปถึงเรื่องของการสูญเสียเรื่องของการบาดเจ็บล้มตายซึ่งตัวดิฉันเองก็พยายามเคารพมาโดยตลอดและพยายามที่จะไม่พูดเป็นเรื่องตลกก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ค่ะแค่อยากจะมาแสดงจุดยืนในความเห็นของตัวเองที่มีต่อการปะทะที่ผ่านมาว่าจุดยืนของดิฉันเป็นแบบนี้จุดแบ่งของดิฉันอยู่ตรงนี้ซึ่งต่อให้ใครจะด่าทอดิฉันยังไงก็ตามแต่ดิฉันก็จะคงเคารพในจุดยืนของดิฉันที่ดิฉันเลือกและตัดสินด้วยตัวเองส่วนเรื่องที่ปวินพูดเรื่องของการเปิดกว้างเรื่องของการมีมนุษยธรรมต่างๆดิฉันได้สำรวจจิตใจตัวเองแล้วและดิฉันคิดว่าดิฉันคงยังมีอยู่อย่างเต็มที่ค่ะดิฉันยังคงแยกแยะได้และเรื่องนี้จะพิสูจน์ได้จริงๆไม่ใช่เพราะคำพูดของปวินที่กล่าวหาดิฉันแต่เป็นเพราะต่อดิฉันได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนร่วมสังคมคนอื่นๆอย่างแท้จริงปวินตั้งคำถามถึงความเป็นปริญญาเก้าและคุณธรรมในใจของตัวดิฉันดิฉันก็ใคร่อยากจะขอตั้งคำถามถึงความเป็นศาสตราจารย์และความเป็นนักวิชาการในตัวปวินบ้างเมื่อไหร่คะที่ปวินจะมีความเป็นนักวิชาการอย่างแท้จริงและมีเหตุผลอย่างตรงไปตรงมาในทุกเรื่องอย่างที่นางชอบใช้กับคนอื่นเมื่อไหร่จะเลิกนิสัยอย่างกระเทยอ้องยาคุมวันดีมีวิชาการแต่คืนดีก็ไร้เหตุผลจิกกัดคนอื่นไปทั่วไม่บูลลี่หน้าตาไม่ดูถูกสติปัญญาคนอื่นความใจแคบอคติส่วนตัวของปวินหลายๆเรื่องทำให้ปวินดูเป็นคนที่มีวุฒิภาวะและเหตุผลมากกว่าคนอื่นตรงไหนคะถ้าไม่ใช่เรียนสูงแล้วก็ประดิษฐ์คำพูดเป็นครั้งๆได้ดีกว่าคนอื่นก็แค่นั้นแต่พฤติกรรมก็เห็นเห็นอยู่ค่ะและก็มีการทิ้งท้ายบอกว่าก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะขอบพระคุณนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะจบลงอย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นดราม่าที่หลายคนก็จับตามองสำหรับแพรรี่ไพรวัลย์กับอาจารย์ประวินนั่นเองครับแต่ว่าแน่นอนครับเรื่องนี้แพรรี่เองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเอาไว้พูดอย่างตรงไปตรงมาและบอกว่าไม่มีอะไรจะฝากถึงอาจารย์ประวินนอกจากในสื่อที่มีการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับ
อาจารย์ประวินเขาตั้งคำถามกับหนู เอาหนูไปแขวนนั่นแหละไอ้เรื่องที่มันมีรายได้จากเพจใช่ไหมคะมีรายได้จากเพจแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยหนูแบบสร้างความเกลียดชังบูลลี่เกี่ยวกับเรื่องของสงครามอะไรอย่างนี้เพื่อยอด engage จริงๆไม่ใช่นะหนูย้ำเลยว่าหนูโฟกัสประเด็นเรื่องที่หนูด่าอีวุ้นเส้นกับอีมาลี
ค่ะ อ่า
สองประเด็นนี้หนูขอบคุณมันที่หนูด่ามันแล้วมันทำให้หนูว่ามี engage เพจมีรายได้จากเพจซึ่งปกติหนูมีรายได้อยู่แล้วและเพจหนูว่าทำคอนเทนต์หลากหลายมากไม่ใช่แค่เรื่องนี้ที่หนูบอกว่าเป็นเรื่องตลกปกฮาก็คือเพจหนูว่าทำแบบนี้จริงๆแต่หนูไม่ได้บอกว่าหนูเอาเรื่องสงครามมาทำเป็นเรื่องตลกปกฮาแล้วก็ในหลายๆส่วนนะหนูไม่ใช่ว่า hate speech แบบมั่วซั่วนะคะถ้าใครตามหนูในช่วงที่มันมีการประทงปะทะเนี่ยหนูทั้งช่วยรายงานข่าว ในส่วนที่หนูรู้สึกว่าประชาชนควรรับรู้และมันเป็นประโยชน์ support ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ไปชายแดนหนูไม่ได้มีส่วนในการที่โพสต์แล้วเป็นการที่ไปสงครามเกิดเพราะหนู
ค่ะ
คนสูญเสียเพราะโพสต์ของหนูไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ต้องแยกก่อนแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันมีมุมที่หนูอยากชี้แจงก็แล้วกันหนูก็รู้สึกว่าชี้แจงเพราะว่าอย่างของเขาเองช่องทางเขามันก็คนก็ตามเขาเยอะเหมือนกันน่ะหนูก็ต้องชี้แจงในมุมหนูว่าหนูมองยังไงหนูคิดยังไงหนูถึงกล้าโพสต์อันนี้ลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูก็พยายาม scope โฟกัสแค่เรื่องของอีวุ้นเส้นกับอีมาลีแล้วนะแต่เขาก็ยังลากไปนะเขาเป็นนักวิชาการเนาะเขาก็สามารถที่จะเขียนอะไรได้ในมุมมองของเขาก็ไม่เป็นไรค่ะก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงหนูได้หนูก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ได้
ค่ะ มันมีประเด็นที่คุณแพรรี่บอกว่าอยู่ทางโน้นสบายแต่คนที่อยู่ที่เนี่ยมีคดีติดตัว
คุณลองไปดูพฤติการของเขาก่อนหน้านี้ก็แล้วกันหนูไม่ได้มุ่งไปที่เขาแล้วกันแต่ไปดูก่อนไอ้ที่ชอบยุยุอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วบางที fake news ต้องยอมรับว่ามันมีจริงนะครับบางที fake news เขาอาจจะไม่ใช่คนปล่อย fake news แต่บางทีเขามีกลุ่มอะไรขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วมันมีคนเข้าไปคอมเมนต์อะไรลักษณะที่มันเป็น hate speech ซึ่งมันก็มีเหมือนกันน่ะโดยกลุ่มที่เขาตั้งขึ้นน่ะหนูก็แค่ตั้งคำถามเนาะเพราะว่าในฐานะที่เขาก็ตั้งคำถามหนูเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วหนูก็เห็นไอ้สิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้เขาก็เป็น ไม่ได้จะคิดว่ามีส่วนหรืออะไรบางอย่างเหมือนกันนั่นแหละมันก็พอๆกันนั่นแหละ แล้วเขาเวลาเขาด่าใครเขาก็ด่าฉ่ำเหมือนกันนะถ้าใครเห็นต่างจากเขาเนี่ยฉ่ำเลยแล้วเหมือนกันด่าฉ่ำมาก
อ่า เขาก็
พอๆกันนั่นแหละกระเทยอะ กระเทยก็คือกระเทย
อยากฝากบอกอะไรเขาไหมคะถ้าเขาดูข่าว
ไม่อยากบอกค่ะก็ตามที่ให้สัมภาษณ์เลยก็แล้วกันเพราะว่าหนูว่าไม่ได้มีอะไรกับเขาแต่หนูว่าโพสต์หนูมักจะมีปัญหากับเขาในการที่เขาจะเอาหนูไปแขวนแบบนี้แล้วหนูก็ถามอยากถามเขาเหมือนกันว่าอ๋อที่มึงเอาโพสต์กูไปแขวนเนี่ยมึงก็ได้ engage จากกูเหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าคนอื่นก็ด่าวุ้นเส้นเยอะแยะมากมายเหมือนกันคนก็ด่าแต่มึงเลือกจะแขวนแต่กูแขวนกูตั้งแต่เป็นพระ
ค่ะ ค่ะ
บอกกูเป็นพระเล่นโซเชียลก็แขวนกูหาว่าไม่ทำกิจของสงฆ์ในมุมหนึ่งตัวเองก็จะเป็น
ค่ะ
liberal แต่ในมุมหนึ่งตัวเองก็เอาหลักคิดแบบ conservative
ค่ะ
มาแบบยุ้มยิ้มไม่ต้องเป็นพระต้องมีพฤติกรรมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เอาไม่เป็นไรตอนนั้นจบไปแล้วก็คิดว่าเงียบอ่ะมาแล้วเรื่องปีชง
ค่ะ
เอามาอีกแล้วเรื่องปีชงก็มาอีกแล้วหนูก็อธิบายไปว่าโอเคเคารพความเชื่อเรื่องปีชงอ่ะเคารพแต่มันมีอะไรหลายอย่างที่คนไทยไม่รู้เช่นเรื่องชงร่วมชงอะไรที่คนโดนหลอกให้ไปเสียเงินน่ะ
ค่ะ
หนูก็ต้องอธิบายไปอะไรล่าสุดก็มาอันเนี้ยมาล่าสุด
เขาบอกว่าโซเชียลบอกว่ามวยถูกคู่ค่ะ
หนูไม่ได้อยากเป็นมวยกับเขาหนูไม่ได้เป็นคนเริ่มจะ
ค่ะ
เป็นมวยอะไรก็ถ้าเขาพาดพิงหนูใช้สิทธิ์อย่างนี้ก็แล้วกันว่าหนูไม่ได้เป็นคนเริ่มอ่ะเขาพาดพิงถึงหนูหนูก็ต้องชี้แจงไปในส่วนที่หนูรู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเอง
ค่ะ
ส่วนคนในสังคมจะมองยังไงปล่อยให้คนในสังคมแสดงความคิดความเห็นไปเถอะค่ะคนชอบคนชมมี
ค่ะ
คนรักคนเกลียดมี